สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะพามามูกันที่โรงเจไซทีฮุกตึ้งจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เข้ามาก่อนเลยต้องไหว้เทพเจ้านพเคราะห์นะครับ เป็นเทวดาทั้ง เก้า องค์ที่ดูแลดวงดาวดูแลดวงชะตาของทุกๆคนครับ และในศาลเจ้านี้นะครับก็ยังมีเทวดามีเทพต่างๆ อีกมากมาย ให้ทุกคนได้เลือกมูกันตามอัธยาศัย อยากจะได้เรื่องอะไร เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องโชคลาภก็สามารถ มูกับองค์เทพเจ้านั้นๆ ได้เลยนะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้คือองค์เจ้าแม่สวรรค์องค์นี้นะครับ มีพลังงานมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก อยากได้อะไรขอพ่อไม่ได้มาขอแม่แล้วกันครับ และองค์ถัดมาเป็นองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ เทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสวรรค์ ขอใครไม่ได้ให้มาขอเง็กเซียนฮ่องเต้นะครับ และองค์ถัดมาก็จะเป็นองค์กวนอูนะครับ ซึ่งจะเป็นปางเสวยสำราญหัวเราะ รื่นเริงเบิกบานเลยนะครับ ไม่ใช่หน้าดุอย่างที่ทุกคนเคยมูกัน